โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ มันอีหยังนี่ ตำบักฮุง ขนมเส้น ไม่เสร็จไหมล่ะโอ้คอกับห้องนี้ว่าออกมันโอ้ยคอห้อง หมูแพง กินปลาแทนหิมะบัดที่นี่พี่น้องมากินปลาเผาส้มตำเมี่ยงปลาเผาส้มตำขนมจีนกับยายชมพูเห็นบ่มีของแก้มพร้อมเนาะ ของกับแก้ม แล้วก็มีน้ำปั่นน้ำปั่นนี่ทำเองนะเธอปั่นเองแล้วก็มีผักนี่เห็นบ่มันเลิศสำเร็จแต่นพี่น้องพี่น้องหิมะบัดที่นี่มาลุยน้ำกันพี่น้องจ้าพี่น้องบ่อะไรสวยกันเลยปูดีปีกันปูนีอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนีอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายบ่อะไรสวยกันเลย เดี๋ยวได้ขอนั่งดีๆก่อนสิสวัสดีอยู่ดอก สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เลยสมัยกันเลย ก่อนอื่น กราบขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนนะจ้าเด้อที่อุดหนุนลอตเตอรี่ยายชมพู่ขายหมดแล้วล่ะ ขายหมดแล้วขายหมดแล้วจ้าขายหมดแล้วขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนนะที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายชมพู่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณจากใจจริงๆนะจ้าเด้อมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์นะจ้าเนาะมากินอันนี้บ่หมูมันแพง หมูมันแพงเราก็ต้องกิน ส้มตำปลาอย่างนี้ปลานิลเผาแทนบ่มันเลือดสมันแต่พุ่นน่ะเบิ่งสีสัน เบิ่งสีสันพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเอาใส่กระดาษฟอยล์เด้มันจังแบบว่า น้ำมันจังบ่ไหลมาใส่ปลายยายชมพู่ฉลาดแล้วเนาะอุ้ยยายผู้ฉลาดปะจ้าพุ่นน่ะยายผู้ฉลาดเลิศล้ำในปัตตภีบ่เลยสมันแต่เลย อันนี้ก็เป็นผักนี่ผัก นี่ผัก อันบ่มีผักนั่นไหมจ้าผักอีหยังก็ได้เพิ่นเอิ้นอันผักเอ้ยผักชีโรยหน้าไหมอุ้ยลืมลืมลืม แฟนคลับว่ายายทำไมเขียนคิ้วอย่าเขียนคิ้วตกนะสำหรับยังพูดกันเลยเขียน เขียนไม่ให้มันตกไงว่าถ้าเขียนคิ้วตกเนี่ยมันจะแบบว่าทำมาค้าขายไม่ค่อยดีทำมาค้าขายมันไม่ค่อยขึ้นนะสันว่าทำคิ้วอ่ะเขียนคิ้วให้มันขึ้น มันจะได้ทำมาค้าขายขึ้นก็ได้เขียนคิ้ว มันจะได้แบบทำมาค้าขายขึ้น เฮงเฮงเป็นว่ามันถึงจะได้เฮงเฮง มันเลิศสมันแตนเสน่ห์เดี๋ยวนี้หิมะปัจจุบันมันรู้อันนี้เป็นน้ำอัน น้ำส้มดอกนี่น้ำส้มปั่นเฮ็ดเองนะนี่ น้ำส้มไม่จ้าน้ำส้มคั้นน้ำส้มปั่นเนี่ยว่ามันคั้นเด็ดปั่นเอามันเลิศสมันแตนโบ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โอ้แม่จ้าแม่จ้าโอ้ โอ้พี่น้องไอ้พุ่นน่ะ มันเลิศเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็ดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนมันสิมีหม่องว่างบ่ล่ะ มันเหี่ยพื้นเหี่ยพื้นเห็นบ่ เหี่ยพื้นเหี่ยพื้นก็หมายว่ามันหกเลอะเทอะไงภาษาเมียงบอกเหี่ยพื้นเหี่ยพื้น เหี่ยพื้นเหี่ยพื้นมันหกเลอะเทอะไงมาปิดฝาก่อน นี่ ส่วนแก้วชี้ช่วงนี้แต่พี่น้องสุขุสุคนเป็นตะแสบว่าบนสีสัน เฮ็ดเองนี่เฮ็ดเป็นสุยางมีอะไรบ้างที่ยายชมพูทำไม่เป็นมันเลิกสมัยแกนค่ะทำเป็นทุกอย่างนะเธอ ทำไม่เป็นอยู่อย่างเดียว เป็นคนขี้โกงเป็นคนขี้โกงทำไม่เป็นนะจ๊ะนอกนั้นทำได้หมดนะจ๊ะเธอว่ามาเห็นไหมมากินน้ำกันเลิกสมัยกันเลยลุยก่อน หวาน เสียงพ่อใหญ่นี่ อยู่ซื่อๆบ่เป็น พ่อใหญ่หาแต่เฮ็ด อากาศร้อนคัก29องศามื้อนี้29องศาร้อนร้อนพี่น้องเฮียแต่แค่ศพมึง เมื่อสมันกันมันลุยแบบที่นี่ลุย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  เอาหนังใส่ก่อนเอาขนมเส้นใส่ก่อนเนาะขนมเส้นเนี่ยยี่ห้อยายชมพู่ขี้มูกกืดพุ่นล่ะผู้ใดอยากกินขนมเส้นมันเส้นมันเหนียวมันนุ่มมึง เส้นมันเหนียว เส้นเหนียวเส้นนุ่มเส้นยาวเบิ่งมันเหนียวพุ่นล่ะ อยากกิน add ไลน์มาหายายชมพู่ด้วยจ้ะเด้อ อยากกิน add ไลน์มาหายายชมพู่มีส่งอยู่ไทยมีส่งอยู่ออสเตรเลียนะจ๊ะส่งเฉพาะไทยกับออสเตรเลียจ้ะโอ๊ยผักที่คำใหญ่แต่ลืมไป มัวแต่บอกลืมคิงมา ลืมคิงก็หมายว่าลืมตัว มัวแต่พูดลืมตัวไปเห็นไหม นี่เห็นไหมแล้วก็ซ่อนไปสลัดซ่อนทองนี่จะพูดนี่ซ่อนทองฉันมา ฉันก็จะเอาส้มตำใส่บอกโอ้ตำเองนะนี่ เผ็ดขนาดเลย วันนี้วันเสาร์นะเธอ วันเสาร์ทั้งเด้าทั้งเด้งนะเธอไหม ไม่ใช่เด้งเปาะเป็ดนะโป๊กเป็ดนะเพราะอันนี้เป็นเกียร์ มันปะ ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะเธอ ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะ เด้งหน้าเด้งหลังไหม อู้ปลาไหม หมูมันแพงพี่น้องเอ้ยหมูมีปัญญาซื้อหมู หมูกิโลละ300-400เห็นปะ มันเลิศมันแตนเลยวันนี้ซื้อปลากินตัวละ10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะกินปลานี่แหละมันจังฉลาดกินหมูมันบ่ฉลาด <laughs> จะไปกินหมูแล้วเพราะหมูเป็นโรคเป็นไข้บ่เอากินปลานี่ละเอา คันปลาเป็นโรคกับจักสิว่าจังไหนก็บ่ต้องกินหรอกกินแม่มตาปลาแดกนะเอา อีหยังกินใบกินปลาแดกกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเลิศสิมันแตนปลาแดกกับปลาอีกแล้วเอาบัดนี้เอาโอ้ยเลิศสิมันแตนแล้วอีหยังก็ได้ ซึ่งมันอยู่ยากโลกซุมือนี่ บ่มันเลิศสิเนี่ยเอา แล้วฉันเช็ดเกียร์ฉันออกก่อน สุสิได้กินมันเป็นลีลาเด้ยังสิพูดแสงจันทร์นี่นะ มันไม่ใช่สิพูดลีลาเด้แต่เขาบอกโอ้ยยังสิพูดลีลาไม่ใช่ พูดผิดพูดใหม่ยังพูดไม่ลีลายังพูดแสงจันทร์ <laughs> เลิศฉันได้เดี๋ยวนี้เห็นปะ อู้ลืมตะละนี่เป็นทองรักใช้ดึงนิ้วออกกันนี่อู้ยอายคือนวลๆ อู้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วเอาถ้วยมาใส่กลางมันเห็นปะใส่กลางใส่นี่มันไปถามว่ายายทำไมพูดมากจังเลยเอ้าก็คนมาปากกึกแล้วสัว ก็ให้เว้านี่เห็นว่านี่ เว้ากับพิษสันทีเดียวนี่ ก็เขาอยากเว้าเขามักเว้าเขาว่าปากกึกแล้วสัวแม่จ๋าอู้ปนตกอ่ะ เดี๋ยวอุ้ยแม่จ๋าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บนึงเกียร์มันตกเกียร์เฮียพื้นเฮียพื้นเห็นบ่นี่ เกียร์ ภาษาอีสานว่าเกียร์ภาษาไทยบอกเกลือ ภาษาเมียงกับเกียร์ เอาเกียร์มือจิ้ม เจ๊ก็จ้ะ เจ๊ก็ภาษาเวียงมันเฮาเกียถ้าภาษาอีสานมันเฮากับเกีย มันเป็นอีเกียเลยพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย ช่วยจะได้กิน โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง มันเอาอ่างมาได้ดอกเอาอ่างแบบที่เอามานี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ เห็นบ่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  โอ้พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องเห็นมาบัดทีนี้ลุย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 ส่งไปใส่ละ ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆได้กินมันฮ้อนฮ้อนแห้งไปละ โอ้เนื้อขาวจุนพูนเบิ้งเนื้อขาวพี่ยายชมพู่เลยโอ้ขาวจุนพูนเลยเธอ ขาวจุนพูนเลย อันแฟนคลับบอกว่ายาย อยากได้ลอตเตอรี่จังเลยส่งลอตเตอรี่มาให้หน่อยกัน อันขายลอตเตอรี่หมดแล้วอันรอตั้งแต่อันให้แบบว่าอันเพิ่นเอิ้นยังก่อนละอันรุดจองไหมจ้า รุดจองหลายแล้วเด้ขายหมดคือเก่าอันรุดจองรุดจองนี่เอามาขายหมดคือเก่าน่ะเอ้า มันบ่ มันเลิกสิมันแต่รอรุดจองนะจ้าเด้อเพื่อมีรุดจองมาอีกมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่14บ่เลขออกวันที่17บ่ เลิกสิมันแต่เลย พูดนะโอ้ ลงเรียนน้อยลอยบนเข้าปากได้บ่เนาะบัดทีนี้ ขนมจีนใส่ไป ใส่แล้วใส่แล้ว แซ่บ ผู้ใดอยากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาว แอดไลน์มาอย่างพูดแล้วสังกินแค่ซิวแค่ฝากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจะโผกเหมือนนั่นพูดเห็นปะ พี่น้อง มันเลือดมันแต่เลย อันนี้กากมันได้หนิเหรอ กากมันกากมัน กากมันกินอะไรอยู่ข้าข้อ เค็มอมลอม เค็มเค็ม แซ่บ มา ดูเปียก เลิศ พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน ข้ามหัวข้ามประเทศมา <laughs> แซ่บทั้ง จะเพิ่มตาข่อยกินอิ่มก่อน ข่อยกินอิ่มก่อนเขาด่าข่อย เดี๋ยวมาด่าข่อยเวลาข่อยกินเนี่ยมันสิบ่แซ่บ คุณว่า เวลากินข้าวจะเถียงกันมันบ่แซ่บ จะเพิ่มเถียงกันจะเพิ่มด่าข่อยเด้ออันนี้ข่อยกินอิ่มก่อน <laughs> ข่อยกินอิ่มก่อนพี่น้องจังคงด่ากันจังเถียงกันเด้อ จังคงเขามาด่าข่อยเด้อ ข่อยกินอิ่มก่อน เดี๋ยวด่าข่อยตอนนี้นะกินข้าวบ่แซ่บเด้กินข้าวบ่แซ่บนี่มันเป็นแบบบัดทีนี้มันก็หิวแหละบัดทีนี้ บ่ กินข้าวแซ่บมันสิบ่หิวเด้มันสิแบบว่าอิ่มหนำสำราญพุ่นน่ะโอ้เบิ่งเบิ่งน้ำจิ้มมันโอ้ยอิหยังก็น้ำตำบักหุ่งแม่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งเอา โอ้ยมันเลยพี่น้องเอ้ย ตักใส่หลายบ่ได้พ่นคำใหญ่ไง ตักใส่เท่านั้นหน่อย มาโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยไอ้คือฮ้อนๆพุ่นน่ะ ขาวจูนปูนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ผัก เจ้าพ่อเจ้าแม่ เต้าหู้ คุยแต่หมู เป็นตาได้ เมื่อวานฝนตกบักเห็บลงโอ้ยลูกไงค่ะ แซ่บ ได้ผู้เก็บกิน เก็บหิมะกิน ไม่หิมะ เห็บ จับปูจับปู เอากินน้ำกัน พวกกินข้าวกับหยังไปกินก่อน แซ่บน้อง ใส่หลายบ่ได้บ่เป็นหยังดอกเพราะหยังวะมันเผ็ดเอาน้ำมันใส่น้ำ <laughs> ขนาดใส่หลายบ่ได้มันเผ็ดนี่ เดี๋ยวปลาก็ได้เป็น โอ้พี่น้องเอ้ยปลาไหมล่ะขาวจุนพูน ขาวคือยายชมพู่เลยขาวจุนพูนเลยนะเธอโอ้ยฮ้อนฮ้อน มา รส นึกถึงไปเที่ยวพัทยา กินปลาเผาอ่ะ ที่พัทยาปลาเผา หาง่าย ไปซอยไหนก็มีแต่ปลาเผานี่เด้ ไปเที่ยวพัทยาเด้อ ปลาเผา คือตัวแง่แบบนี้เนาะแล้วก็มีอัน มีอย่างน้อยมีผัก มีขนมเส้นมีน้ำจิ้ม ชุดละ180 บาทถ้าตัวใหญ่เลยถ้าตัวน้อยกลางปานกลางกับชุดละ150 150 160ก็วางไป คือ ลักษณะก็คือกิน นี่เรื่อง แซ่บ เข้มอมร้อน พี่น้องเอ้ยแซ่บแห้ง แซ่บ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  แซ่บบ่เอาใส่กระดาษฟอยล์มากระดาษฟอยล์แบบน้ำอันนี้แม่ น้ำอะไรเงี้ยก็ละ น้ำต้องหุ้งมันสิบ่ได้ไหลใส่กัน มันสิบ่ได้ไหลใส่ขนมเส้นไง แล้วมันสิบ่ได้อัน ไหลใส่ อันนี้ยายชมพู่นำ มันละเลิศปะทีนี้โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่ปากก่อนเนาะใส่ปากก่อน นี่มีก้างบ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนกัน เด้อพี่น้องเด้อหมูมันแพงกินปลาแพงพี่น้องเอ้ย หมูโลละ300-400นะปลาตัวละ10 บาท10 บาท20 บาทเป็นบ่พี่น้อง บ่ ก็บ่ฮู้คือกัน ปลาตัวเท่าไหร่ซุมื้อนี้ มันปลาสิแพงขึ้นราคาบ่เห็นคนซื้อหลายบ่โอ้คำบักใหญ่เลย เห็นคนซื้อหลายกินแต่ปลาแต่ปลาก็สิขึ้นราคาอีกละเนาะ อันของขึ้นราคา ผัดอีหยังก็เพิ่นเอิ้นรายได้ไหมรายได้ค่าตัวเฮ็ดงานก็บ่ขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วแต่มันเอ้าแล้วแต่ประหยัดเอาเนาะ คันอยากรวยอยากร่ำอยากรวยมาซื้อเลขกับยายชมพู่ซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่ถึงรางวัลที่หนึ่ง มา <laughs> คันว่าถึงรางวัลที่หนึ่งกับถึงรางวัลอื่นเอามีเงินแล้วบัดนี้บ่เบิดเลยสิเป็นแต่อะไรมาพี่น้องมาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าขายหมดแล้วล่ะงวดหน้าเด้อ งวดหน้าอย่าลืมมาอุดหนุนเนาะรับรองรวย มันตก มันตกกับที่ไหนที่เราเป็นยัง เส้นอมร้อนเส้นเกียร์อมร้อนแบบนี้ มันตกใส่เกียร์ เบิ่งมาที่กินข้าวยังพูด จะกินถิ่มกินทวง เงินทองมันหายากจะกินถิ่มกินทวง เงินทองมันหายากหน่อยกินถิ่มกินทวงบ่ได้ เพราะว่าอย่างวะ เสียดายของเนาะ มันเลิศมันแต่งแบบนี้ คุยตำหูมาเดี๋ยวเบ้าหน่อย หมอยมัน เนาะ เป็นเส้นเป็นสายอยู่ เลิศ เห็นไหมแต่ง อากาศร้อนอีหลีร้อน นี่เอาปลาใส่ ก้างมาหลัง อู้แซ่บ ปลาเผา หอมคัก หอมหุยหุย เลิศ มันสิดูดนี่ไม่ได้ดูดนางเงือกหางมันเนี่ยประเทศนี้ ขอดูดหางมันก่อน เบรกเผ็ดมันเผ็ดเด้จะเอานี่ใส่ปากมันเผ็ด กลืนเลยอ่ะ หางมัน หางมันดอกหางปลา แซ่บ แต่บางกันนะ กันค่าก้อน แรงหาหมอประทัดเลยมีแห้งวันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันเสาร์ เลขคือออกวันที่17งวดนี้ บอกเลยนะ ปกติมันออกวันที่16แม่นบ่ แต่มัน แซ่บ เลิศ ใส่ปากก็มาที่นี่ ขอกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เช็ดมือก่อน เผ็ดแห้ง เผ็ดเล็กบอกไง น้ำส้ม ปั้นเอง ปั้นเองจังได้หลายซื้อเพิ่นเป็นหน่อย เลิศ เลิศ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  เท่าราคามันกัน ราคาก็ไรแล้วล่ะ สมได้กินของพันอิน หน่อย จะพอจะแม่ เลิศไหมจัน พี่น้องเลยบ่ได้ข้าวเหนียวมันเลิศ ท้องรักกัน มันไก่เพชรไงมันได้บอก มันยกลอง ฟักทองแตงไทย สาวหน้ามน ทำไมเป็นคนลอยใจ เพลาเพลาเกาะมันน่าน้อยใจ โอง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  มันน้อยใจน้อยใจ เลิศ แซ่บบอกเลยคำเดียวแซ่บ อร่อยมากเธอ เนาะ มันเป็นท้องมันบอก เปียกมันหยาบ หยาบคือยายจะพูดเลย หยาบหน้าด้านหน้ามึน เปียกมันหยาบ ทองละกัน มันแซ่บ มันยกลอง หน่อย ไปซื้อมากิน แซ่บกว่าหมูอีกบอกให้ ปลานะแซ่บกว่าหมูเลยบอกให้ เราได้สลัดที่ยายชมพู่ สลัดเลิศล้ำในปากกะพี เบิ่งวิธีกินเพิ่น อย่างตับ อันนี้มันกินไม่ได้มันหยาบ มันเป็นแบบว่า เป็นหนังมันไหมจ้ะหนังมันอ่ะมันไม่หนังมันหรอกหนังปลาเนี่ย แซ่บ บูเลยมันแต่ไหน ขนมเส้นไหม ขนมเส้นเหนียวนุ่ม ขนมเส้นยายชมพู่เลยนี่มันขนมเส้นคนอื่นเลยนี่ขนมเส้นยายชมพู่คักๆเลยนี่ขนมเส้นยายชมพู่ขี้มูกกืดคักๆเลยนี่โอ้เส้นมันไหม อันนี้กับเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวมันแซ่บมันแซ่บมันนัว แซ่บมันนัวมันอร่อยมากเลยนะ ไหม แล้วก็ใส่ วางไว้นี่ก่อนแล้วก็ใส่ โอ้ยหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง มัน เดี๋ยว มันเนี่ยดิ มันยกลง ที่โคมัน พระบาทยายทำไมกินไม่อ้วนอ่ะ ไม่อ้วนไหนกินกระดึกมันไหนยายมียาดีหรือเปล่ายาอย่างยายพูดว่ามากินยาด้วยกันเด้อ ก็จะเอายามาให้ยายจะพูดกินลดความอ้วนลดหุ่นเด้อ บอกินมาได้เป็นคนมากินยาเลย เนี่ยมากินแบบนี้สิ กินแบบนี้สิ มีประโยชน์นี่ดิ กินยาลดความอ้วนบอมันแบบว่าเขาเฒ่าแล้วไหมครับกินยาเขาลดความอ้วนมันกับแบบว่าสิสวอยเนาะเห็นบ่ บอ อันให้เด็กน้อยเพิ่นกินซะให้เด็กน้อยสาวๆเพิ่นกินเขาเฒ่าแล้วเขาก็อยู่ส่วนเฒ่าบ่ <laughs> อ้วนจะแซ่บมันเถาะบ่งามก็ตามมันเถาะได้ลูกได้ผัวแล้วล่ะอู้เอาไปไหนอีก น้ำเต้าหู้ ครับ หัวมัน สิรูดหัวมันเลย หัวปลา